เก็บ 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 เล่นเสร็จแล้วเก็บเข้าที่ จำไว้นะหนูคนดีเก็บของเข้าที่เมื่อหนูเล่นเสร็จ เก็บของเข้าที่เมื่อหนูเล่นเสร็จ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะพบกับ KruEich ในกิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะ KruEich จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับกิจกรรมเสริมประสบการณ์ของหน่วยของเล่นของใช้ค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้แล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้ด้วยกันเลยค่ะ
การจัดประสบการณ์ออนไลน์ หน่วย ของเล่นของใช้ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูการ์ตูนจะพาเด็กๆมาเรียนรู้หน่วยของเล่นของใช้ เด็กๆอ่านออกเสียงคำคล้องจองตามคุณครูไปพร้อมๆกันนะคะ คำคล้องจอง เก็บของเข้าที่ ของเล่นของใช้ สมุดดินสอ เมื่อใช้แล้วหนอ ต้องเก็บให้ดี เก็บเป็นหมวดหมู่ นั้นดูเข้าที หยิบโน่นหยิบนี่ หาง่ายจังเลย เด็กๆรู้ไหมคะว่า ของเล่นและของใช้ หมายถึงอะไร ติ๊กตอก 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 ใช่แล้วค่ะ ของเล่นหมายถึง สิ่งของต่างๆที่เราใช้เล่น ทำให้เราเกิดความสนุกสนานเพลิดเพลิน และมีความสุข ส่วนของใช้ หมายถึง สิ่งของต่างๆที่เราใช้งานในชีวิตประจำวัน ทำให้เราได้รับความสะดวกสบาย วัสดุที่ใช้ทำของเล่นหรือของใช้ ก็มีหลายชนิดเลยนะคะเด็กๆ ได้แก่ ผ้า ไม้ กระดาษ แก้ว ยาง พลาสติก วัสดุแต่ละชนิดมีลักษณะที่เหมือนกันและแตกต่างกันออกไปค่ะ เราไปดูกันดีกว่า วันนี้คุณครูการ์ตูนเอาของเล่นและของใช้มาให้เด็กๆเรียนรู้ เด็กๆจะรู้จักกันบ้างไหมเอ่ย ไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ ของเล่น ตุ๊กตา ตุ๊กตาเป็นของเล่นสำหรับเด็ก มีรูปร่างของคน สัตว์ หรือตัวละครในนิยายที่ไม่มีอยู่จริง มักทำมาจากผ้าหรือพลาสติก ลูกบอล ลูกบอลใช้เล่นกีฬา เช่น ลูกฟุตบอล ลูกบาสเกตบอล เป็นลูกกลมๆ ทำด้วยยาง หนัง หรือพลาสติกนั่นเอง รถของเล่น รถของเล่นเป็นของเล่นสำหรับเด็ก ใช้เล่นบทบาทสมมุติ มักทำมาจากพลาสติกหรือไม้ บล็อกไม้ ของเล่นเสริมพัฒนาการของเด็กๆ สามารถเล่นสนุกด้วยการนำชิ้นส่วนบล็อกมาต่อกัน หลายๆชิ้นเลยให้เกิดรูปร่างหรือรูปทรงต่างๆ ส่วนใหญ่ทำมาจากไม้ค่ะ จิ๊กซอว์ จิ๊กซอว์เป็นเกมที่เกิดจากการสร้างภาพที่สมบูรณ์ ให้เด็กๆนำชิ้นส่วนของจิ๊กซอว์มาต่อให้เกิดรูปภาพให้สมบูรณ์นะคะ จิ๊กซอว์มักทำมาจากไม้หรือกระดาษปอนแข็งค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ของเล่นที่คุณครูนำมาให้เด็กๆเรียนรู้ เด็กๆเคยเล่นกันบ้างไหมเอ่ย เคยใช่ไหมล่ะ ต่อไปเราจะไปเรียนรู้ของใช้กันค่ะ ตามคุณครูการ์ตูนมาเลย ของใช้ กรรไกร กรรไกรเป็นอุปกรณ์ใช้สำหรับตัดวัสดุชิ้นงาน เช่น ตัดกระดาษ แต่กรรไกรมีความคม เด็กๆต้องระมัดระวังอันตรายด้วยนะคะ ขณะที่ใช้กรรไกรควรมีผู้ใหญ่คอยดูแลอย่างใกล้ชิดด้วยค่ะ กระเป๋า กระเป๋าใช้สำหรับใส่สิ่งของต่างๆ มีทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่ ทำด้วยผ้า หนัง พลาสติก หรือวัสดุธรรมชาติ รองเท้า เป็นของใช้สำหรับสวมใส่ ใช้ป้องกันเท้าจากพื้นผิวสัมผัส รองเท้ามีความหลากหลาย เช่น รองเท้าแตะ รองเท้าผ้าใบ รองเท้าส้นสูง ทำมาจากยางหรือหนังค่ะ แป้ง แป้งเป็นของใช้ ใช้สำหรับทาผิวกาย หรือผิวหน้าก็ได้นะคะ หมวก เป็นสิ่งที่สวมใส่บนศีรษะเพื่อป้องกันสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง เช่น แสงแดด ฝน ทำมาจากหนังหรือผ้านั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆ เคยใช้ของใช้อะไรกันบ้างเอ่ย ต่อไปคุณครูการ์ตูนมีกิจกรรมสนุกๆ มาให้เด็กๆจำแนกของเล่นของใช้กันค่ะ เด็กๆลองจำแนกของเล่นของใช้ช่วยคุณครูหน่อยนะคะ ตอนนี้ของเล่นและของใช้อยู่รวมกันไปหมดเลยค่ะเด็กๆ อย่างแรกคือกรรไกร กรรไกรเป็นของเล่นหรือของใช้นะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ กรรไกรเป็นของใช้เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ อย่างที่สอง ตุ๊กตา ตุ๊กตาเป็นของเล่นหรือของใช้นะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ตุ๊กตาเป็นของเล่นค่ะ อย่างที่สาม ลูกบอล ลูกบอลเป็นของเล่นหรือของใช้นะ เก่งมากเลยค่ะ ลูกบอลเป็นของเล่น อย่างที่สี่ รองเท้า รองเท้าเป็นของเล่นหรือของใช้นะ เก่งมากเลยค่ะ รองเท้าเป็นของใช้ค่ะเด็กๆ อย่างที่ห้ารถของเล่น รถของเล่นจะเป็นของเล่นหรือของใช้นะคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ รถของเล่นเป็นของเล่นนั่นเอง อย่างที่หก บล็อกไม้ บล็อกไม้จะเป็นของเล่นหรือของใช้คะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ บล็อกไม้เป็นของเล่น อย่างที่เจ็ด แป้ง แป้งเป็นของเล่นหรือของใช้นะ โอ้โห เก่งมากเลยค่ะ แป้งเป็นของใช้ อย่างที่แปด จิ๊กซอว์ จิ๊กซอว์เป็นของเล่นหรือของใช้กันนะ เก่งมากเลยค่ะ จิ๊กซอว์เป็นของเล่น อย่างที่เก้า หมวก หมวกเป็นของเล่นหรือของใช้คะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ หมวกเป็นของใช้ และสุดท้ายอย่างที่สิบ กระเป๋า กระเป๋าเป็นของเล่นหรือของใช้คะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ กระเป๋าเป็นของใช้ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ตอบถูกทุกข้อเลยใช่ไหมคะ เยี่ยมมากเลยค่ะ เอาดาวกับคุณครูการ์ตูนไปเลย สิบ ดาว เก่งมากเลยค่ะ ถ้าเด็กๆเล่นของเล่นและของใช้เสร็จทุกครั้ง เด็กๆอย่าลืมเก็บของเล่นของใช้เข้าที่ทุกครั้งนะคะ เพราะว่าถ้าเด็กๆไม่เก็บของเล่นของใช้ เด็กๆอาจจะเหยียบ และทำให้เด็กๆลื่นล้มเกิดอันตรายได้นะคะ วันนี้คุณครูการ์ตูนไปก่อนนะคะ เด็กๆคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และคอมเมนต์ใต้คลิปให้คุณครูการ์ตูนคนละหนึ่งคอมเมนต์ด้วยนะคะ วันนี้คุณครูการ์ตูนไปก่อนละค่ะ บ๊ายบายค่ะ